เนี่ยเป็นใบพันนะ
พบกันช่วง สี่โมงเย็นนะครับ
ไอ้พวกนี้ มึงนับดิ
มาชมด่วนดำนะ ไม่ทราบว่าเป็นขบวนอะไรเหมือนกันนะครับ ตอนนี้กำลัง วิ่งมาที่สถานีลพบุรีนะครับ ซี เอส อาร์ นะครับหมายเลขห้าหนึ่งเก้านะครับ โอ้โหยาวมากๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ มาชมกันต่อนะครับ มีรถไฟเข้า มาอีกหนึ่งขบวนนะครับ รถเร็วหนึ่งศูนย์เก้านะครับ ต้นทางกรุงเทพนะครับไปทางสถานีเชียงใหม่นะครับ วันนี้ใช้อัลตอมสี่สองหนึ่งเจ็ดนำขบวนนะครับ สถานีลพบุรีนี่คึกคืนมากๆเลยนะครับ โอ้ผู้โดยสารเยอะมากครับ ขบวนหนึ่งศูนย์เก้าวันนี้ก็ล่าช้าอยู่ยี่สิบนาทีนะครับ ขบวนนี้ไปถึงปลายทางเชียงใหม่เราประมาณ สี่ตีสี่นะครับ ตู้สุดท้ายก็ตัดลำปางนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับ มีขบวนรถสินค้าวิ่งมาอีกหนึ่งขบวนนะครับ หัวรถจักร ซี เอส อาร์ ห้าหนึ่งศูนย์เจ็ด ทำขบวนนะครับ ถ้ามาสายเหนือก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ รถสินค้าค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับ อยู่สายใต้นี่ จะได้เจอแต่ละคันนี่โหยากเย็นมากเลยครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับที่ลพบุรีนะครับ ถือว่าโอ้โหอากาศใช้ได้เลยนะครับสุดยอดนะครับบรรยากาศนะครับ มีรถไฟมาอีกหนึ่งขบวนนะครับ ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบนาทีนะครับ เป็นรถนครสวรรค์นะครับรถธรรมดานะครับขบวนที่สองศูนย์เจ็ดนะครับ เหมือนจะมาถึงก่อนเวลาด้วยนะครับ ก็มีนักน้องๆนะครับนักเรียนนะครับมารอขึ้นกัน เป็นจำนวนมากเลยนะครับ ก็ต้องถอยออกมา ถ่ายห่างๆหน่อยนะครับ ก็ใช้ปู่ จี อี เค นะครับสี่ศูนย์สามหนึ่งนะครับทำขบวนนะครับ กรุงเทพนครสวรรค์นะครับ จะรอเวลาออกหรือเปล่านะครับ น่าจะรอเวลาสัก ประมาณสามนาทีนะครับ ได้เวลาออกนะครับ จอดอยู่ห้านาทีนะครับ รอเวลาออกนะครับ โอ้ฟังเสียงดีครับ อือหือ โอ้คำรามอีกแล้วนะครับ โอ้โหตู้สุดท้ายนี่สงสัยล้อจะเป็นแผลนะครับ เสียงกระแทกใหญ่เลยครับ มาอีกแล้วครับรถไฟนะครับ อีกหนึ่งขบวนนะครับขาล่องนะครับ ขบวนสองหนึ่งศูนย์นะครับ เป็นขบวน ดีเซลรางธรรมดานะครับ สองหนึ่งศูนย์นะครับบ้านตาคีกรุงเทพนะครับ ล่าช้าอยู่สิบกว่านาทีนะครับ ผู้โดยสารรอขึ้นเพียบเลยนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีลพบุรีที่นี่สถานีลพบุรีผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีลพบุรีก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ
ผู้โดยสารขึ้นก็เยอะนะครับ
ขบวนรถตามเทียบชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวแรกลำดับที่สองหนึ่งศูนย์
ลงก็เยอะพอสมควรนะครับ
เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีบ้านตากีปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีลพบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีต่อไปข้างหน้า สถานีบ้านป่าหวายสถานีบ้านกลับสถานีหนองโดนเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ด่วนพิเศษแปดนะครับ เชียงใหม่กรุงเทพนะครับกำลังจะเข้าจอดนะครับ ปรับอากาศนั่งทั้งขบวนนะครับขบวนนี้นะครับ ตอนนี้ขบวนแปดก็ล่าช้าอยู่ยี่สิบห้านาทีนะครับประมาณนี้นะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีรถสุบุรีที่นี่สถานีลพบุรี ขอขอผู้ที่ชานชาลาที่ สองหนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษอยู่เวลาที่ปรับอากาศนะครับวันที่ การกรุงเทพปลายทางกรุงเทพด้วยช้านะครับ ขบวนรถนี้นะครับ
รถสินค้ากำลังจะออกนะครับ
ขบวนรถที่กรุณาตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนด้วย ขอบพระคุณครับออกจากสถานีลพบุรีขบวนนี้นะครับเป็นรับส่งผู้โดยสารที่สถานี อยุธยา สถานีรังสิต สถานีดอนเมืองสถานีหลักสี่ สถานีบางเขนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีลพบุรีขบวนต่อไปแห่งประเทศไทยขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ได้ขอเกียรติมาร่วมแสดงทาง และก็ขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มาแล้วครับ จอดอยู่นานนะครับ รถปูน ที พี ไอ นะครับ แหมทำสีใหม่เลี่ยมเลยนะครับ รถเที่ยวล่องขบวนสุดท้ายนะครับของเส้นทางสายเหนือนะครับ รถเร็วหนึ่งศูนย์สองนะครับ ต้นทางเชียงใหม่นะครับไปทางสถานีกรุงเทพนะครับ กำลังเคลื่อนขบวนเข้าสถานีลพบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ สามสิบกว่านาทีนะครับ จี อี เอ นะครับ สี่ห้าสามศูนย์นะครับทำขบวนนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่ลพบุรีนะครับ สวยงามนะครับ นู่นนะครับพระปรางสามยอดนะครับ ถ่ายไม่ทันตอนขบวนรถเข้าจอดนะครับ พอดีแอบไปกินบะหมี่เกี๊ยวมานะครับ <laughs> ต้องลองท้องก่อนนะครับตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ ทานอะไรเลยนะครับ ยาวมากๆเลยครับ วันนี้รู้สึกอากาศจะร้อน มากเลยนะครับ ฝนก็ไม่ตกนะครับ โอ้โหกว่าจะหมดกระบวนนะครับ ไปครับ ก็ปิดท้ายคลิปนี้ด้วย ขบวนนี้ เหมือนเช่นเคยนะครับหากมีใครนะครับที่ไม่เหมาะสม หรือว่าผมอาจจะถ่าย คลิปวิดีโอไปติดบุคคลใดเข้ามานะครับก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ